คุณผู้ชมครับแล้วเราก็มาอยู่ในช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับคือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนั่นเองนะครับ
ครับ ถูกต้อง
ช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยก็คือว่าเราจะเกาะติดในรถ เพื่อ การพาณิชย์ เอสเอ็ม
อืม
อี ธุรกิจขนาดเล็กนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวหน่อยมีสีสันกันบ้างนิดนึง
ครับ ใช
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขารวมตัวกัน
่ ครับผม
รวมตัวกันมาเพื่ออะไรเพื่อเพื่อทำกิจกรรมนะครับ
อืม
แต่งรถแต่ว่าเป็นรถแนวเรโทรนั่นเองนะฮะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่า
เรโทรก็คือว่าจะเป็นรถเก่าที่เขาเอามาแต่งหรือว่าเอามาอยู่ในคงสภาพเดิม
ใช่ๆอืม
เพิ่มความคลาสสิกหรือว่าเปลี่ยนแนวมาเป็นแรงแต่คลาสสิกนั่นเองนะครับคุณต้อม
แน่นอน แน่นอน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะติดตามใช่ไหมครับ จะเป็นอย่างไรนั้นวันนั้นคุณหมอเป็นคนที่จะไปสัมภาษณ์พาไปชมบรรยากาศข้างใน เอ่อ ของ ของที่พูดมาด้วย
ใช่ครับคุณต้อมมันคือกลุ่มของดัตสันไทยแลนด์นั่นเองนะครับ
นะฮะ ครับผม
นะฮะ ต้องบอกว่ากลุ่มของดัตสันไทยแลนด์เนี่ยก่อตั้งมาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เริ่มจากแค่ไม่กี่คันเองสิบกว่าคันเนี่ยตอนนี้มีเกือบถึงห้าร้อยคันแล้วครับทั่วประเทศไทยนะฮะ
จากสิบ กว่าคันตอนนี้กระโดดไปถึง
ใช่
ห้าร้อยแล้ว
ครับผมใช่ครับ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆเลยนะครับ
นี่นี่นี่คุณต้อมดูคันนี้เนี่ยอย่างคันนี้นี่ต้องบอกว่าแรงนะครับแต่ว่าเขายัง
คันนี้เขาแบบว่าลดโลกร้อนหรือเปล่าครับ?
อ๋อเขาแบบว่า Green Energy อะครับ
อ๋อ ๆ save นะครับ Save World Save Life
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแต่คือว่าเขาชอบสไตล์นี้นั่นเองนะครับคุณต้อม
ครับผม
เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
อืม
เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
ได้
สำหรับรุ่นรถเนี่ยที่เขามาโชว์ในงานเนี่ยนะ
อืม
มันจะมีกระบะนะครับจะมีทั้งหมดประมาณห้ารุ่นก็คือตั้งแต่สามสองศูนย์
ครับ ครับ
ห้าสองศูนย์
ครับ
ไอเนี่ยช่วงนี้คือว่าเป็นรถที่รุ่นที่เก่าพอมาเป็นห้าสองหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
เขาเรียกว่ารุ่นข้างร่อง
ครับผม
ใช่รุ่นข้างร่องนี่ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันแต่ว่า
ข้างร่องนี่ยังไงครับ ข้างร่อง
ฮะ ข้างร่องใช่ไหมครับ
ครับ
คล้ายๆข้างคูครับ
อา ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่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 คือว่าตัวถังนะครับจะมีจะมีร่องคือแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นั่นเองนะครับคุณต้อมใช่ใช่ใช่แล้วก็ต่อไปก็นะครับจะเป็นรุ่นหกสองศูนย์เนี่ยรุ่นหกสองศูนย์นี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ยอดขายถล่มทลาย
ครับ อ๋ออย่างงี้นี่เองนะครับ อืม ครับผม
ครับผมเขาเรียกว่ารุ่นช้างเหยียบนะฮะถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนรุ่นสัก
ช้างเหยียบ
หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยต้องรู้ต้องรู้จัก
อืม
แน่นอนดัตสันรุ่นรุ่นหกสองศูนย์นั่นเองครับนะครับคุณต้อม
หรือหรือว่าช้างเหยียบนั่นเอง
ใช่ฮะ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรุ่นเจ็ดสองศูนย์เนี่ยจะใหม่หน่อยละ
อืม
ตัวนี้นี่จะมีการพัฒนามาเป็นเครื่องยนต์
ครับ
ขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นั่นเองนะครับคุณต้อม
ครับ ครับ
แต่ว่าในรุ่นสี่รุ่นแรกนี่จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย
พันสอง
แต่แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด แรงม้านี่เองครับคุณต้อม
อืม
เนี่ยอย่างเนี่ยผมก็ชอบนะครับสีชมพูแต่ว่าคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับคุณต้อมเนี่ย
สวยด้วยนะครับ
อันนี้เขามาเปลี่ยนมาติดมาติดใหม่หาอะไหล่ยากนะครับพวกนี้พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะฮะ
อืม โทนสีนี้แตกต่างเนี่ยแล้วแต่คนชอบทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะว่าสีแดงสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงิน
ใช่ครับผมแล้วแต่แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะฮะ
ใช่ใช่
รถรุ่นเนี้ยดัสสันเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบว่าเมื่อก่อนเขาก็จะเอามาแต่งอย่างนี้นะครับคุณต้อม
ครับครับ
ต้องบอกว่าเขาใช้แบบขนจริงจังเลย
อืม
แต่ว่าจะใช้ขนแบบว่าพวกการเกษตรเกษตรกรรมแล้วก็พวกก่อสร้างนั่นเองนะครับคุณต้อม
ใช่เพราะว่าจำได้เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยอาจารย์เคยใช้ว่าครูสอนดัตสันเล็กๆคันสีแดงนะครับตอนนี้เป็นรุ่นสะสมแล้ว
อ๋อ ฮะ แล้วแล้วอาจารย์ แล้วอาจารย์ตายไปแล้วนะ <laughs> วินี่ต้องประมาณหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะครับคุณต้อม
ตายไปแล้วครับ <laughs> ยัง ยังไม่ตายครับผม อ๋อครับผม
ต้องบอกว่านานมากๆนะครับคุณต้อม
อ่าฮะสวยงามมากๆเลย
ใช่
ว่างั้นเถอะนะฮะนี่โอ้โหดัตสันหมดหรือยังฮะข้อมูลในส่วนของดัตสันเนี่ย
อะไรนะครับ
เรียกว่าแน่นเอียดเลยทีเดียว
เขาต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็ต้องเป็นความชอบส่วนตัวนิดนึงว่าเพราะว่ารถเขาของเขาสวยแล้วก็
อืม ครับ
คลาสสิกนั่นเองนะฮะคุณต้อม
ครับผม
เดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวเลยนะครับก็คือผู้ที่ก่อตั้งนะครับ
ครับ
ชมรมดัสสันไทยแลนด์แล้วก็ไปคุยกับ
ดัตสันไทยแลนด์ อืม
ผู้ที่เป็นประธานกิจกรรมนะครับก็คือพี่ตะวันกับพี่ต่ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่ครับ เรียกว่าสำคัญมากๆเลยกับการพูดคุยในครั้งนี้เราจะได้รู้นะครับว่าดัตสันไทยแลนด์นี่ก่อตั้งมายังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมบทสัมภาษณ์ที่คุณหมอไปสัมภาษณ์เลยดีกว่าฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับชมรมดัสสันไทยแลนด์นะครับที่ไบเทคบางนางาน Bus and Truck สองพันสิบเอ็ด นะครับตอนนี้ผมมาอยู่กับพี่ตะวัน
ครับ
ประธานชมรมนะครับแล้วก็พี่ต่าย
สวัสดีครับ
ประธานกิจกรรมนะครับพี่ต่ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเที่ยวนะครับ
พี่ตะวันสวัสดีครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอางี้ดีกว่าเรามาเริ่มจากการก่อตั้งของชมรมดัสสันกันหน่อยดีกว่าครับ
อืม
ช่วยอธิบายความเป็นมาประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งดัสสันไทยแลนด์นะครับผม
อ๋อ ครั้งแรกนะฮะประวัติมาของดัตสันนะฮะคือคุณเอ็มนะฮะมีรถอยู่ลำปางก็ได้รวบรวมสมาชิกจำนวนสี่คนนะมีผม มีคุณดำคุณเอ็ม อ่าคุณสุ นะฮะสี่ห้าคันนะฮะมาร่วมกันก่อตั้งดัตสันขึ้นมา จนทุกวันนี้สมาชิกเรามีประมาณ สามพัน กว่าคนฮะที่ลงชื่อในเว็บนะฮะที่ไม่ลงชื่ออีกเยอะครับ
จากสี่เป็น สามพัน กว่าคนเลยนะครับทุกคุณผู้ชมครับแล้วก็ช่วยอธิบายเกี่ยวกับรถที่ได้มานี่ประวัติความเป็นมามายังไงกันบ้างครับ
รถนะฮะก็จะมีรุ่นแรกๆก็มีสามสองศูนย์นะฮะ ห้าสองศูนย์ ห้าสองหนึ่ง หกสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์แล้วพวกรถเก๋งก็มีห้าหนึ่งศูนย์นะครับรุ่นพวกซันนี่ฮะ
และเก่าสุดนี่ปีอะไรครับเก่าสุด
ปีหนึ่งเก้าหกสี่นะ
ประมาณหกหกหกสองพี่หกสอง
หกสองหกสองหกสอง
หนึ่งเก้าหกสอง
แล้วใหม่สุดอะครับ
ใหม่สุดก็
ใหม่สุดประมาณปีประมาณน่าจะแปดกว่า
สองห้า สองห้าสองห้า
ปีแปดปีแปดกว่าๆก็ย้อนหลังไปประมาณสัก
สาม
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีครับ
แล้วกิจกรรมของกลุ่มดัสสันไทยแลนด์ได้ไปที่ไหนมาบ้างครับ
อ๋อกิจกรรมนะฮะกิจกรรมดัตสันเนี่ยฮะเป็นการช่วยเหลือสังคม
ฮะ
ช่วยเหลือเด็กนักเรียน
ครับ
ผู้ที่ยากจน
ครับ
ฮะงานแรกนี่เราไปโรงเรียนวัดตะโปนนะฮะ บางพระชลบุรีนะฮะเราได้มอบทุนการศึกษาอุปกรณ์กีฬาให้นักเรียนนะครับ แล้วงานสุดท้ายเนี่ยฮะที่เราได้ไปมาก็คือแจกของมาจากผู้น้ำประสบภัยน้ำท่วมนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดอยุธยานะครับครับ
โดยโดยโดยที่เราไปเนี่ยไปโดยโดย สมาคมดัตสันไทยแลนด์เนี่ยสมาชิกทุกคนเนี่ยคือมีจิตอาสาที่ไปร่วมช่วยกันแล้วก็บริจาคเงินแล้วก็สิ่งของนะครับโดยไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราไปด้วยจิตศรัทธาจริงๆนะครับไปช่วยเหลือเพื่อนที่ประสบภัยนะครับสองครั้งด้วยกันไม่ได้ครั้งเดียว
แล้วภายในงานนี้รถตอนนี้ที่มาอยู่ที่ไบเทคบางนานี่มีทั้งหมดประมาณกี่คันครับ
ตอนนี้นับได้รวมๆอยู่ประมาณสักสิบเก้าคันนะครับประมาณสิบเก้าคันที่มาโชว์ในวันนี้จริงๆแล้วสมาชิกเราเยอะกว่านี้แต่เนื่องจากประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับทำให้สมาชิกบางส่วนไม่สามารถจะเดินทางได้แล้วก็บางส่วนรถก็มีการ
อ๋อ
จมน้ำ
จมน้ำและเสียหายบ้าง
จมน้ำฮะ
นะครับโดยปกติแล้วการรวมตัวในงาน meeting ใหญ่ๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบคันขึ้นแน่นอนนะครับสามารถรวบรวมได้
แล้วรถเก่าๆอย่างนี้เนี่ยจะไปหาอุปกรณ์แต่งรถหรือว่าอะไหล่มาเปลี่ยนมาใช้จ่ายอะไรยังไงครับ
อืมอันนี้พี่ตะวันเลย
ที่ไหนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้พี่ตะวัน
อันนี้ก
พี่ตะวั
็
เลยนะฮะเรื่องอะไร
นช่วยแนะนำหน่อยครับ
ก็มีในสมาชิกในเว็บก็มีขายนะฮะแล้วพี่ตะวันก็มีรถหลายคัน
อ่า ฮะ
หกสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์นะฮะ
ฮะ
อ่าใครขาดเหลืออะไรก็โทรหาได้ครับพี่ตะวันครับ
อืม
คืออะไรเนี่ยจะบอกนิดนึงว่าสมาชิกที่เล่นรถเนี่ยบางคนซื้อแล้วเหลือ
แบ่งให้สมาชิก
บางคนซื้อแล้วเกินบางคนซื้อแล้วไม่ได้ใช้เราก็จะมาจอยกันมาแบ่งปันกันนะครับมันก็ถึงให้สังคมมันเลยกว้างขึ้นคนเล่นรถรุ่นใหม่ๆก็ก็มีอะไรที่จะเข้ามา
มาแบ่งกัน
support ในการเล่นรถนะฮะทำให้หาของอะไรไม่เหนื่อย
เบื้องต้นนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าแต่งรถเนี่ย ให้สามารถที่จะขับได้สวยหรูนิดๆมีสไตล์นี่ต้องใช้งบประมาณการแต่งประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า อื
อ่า
ม
อันนี้จะพูดยากไป
ตอบยากนิดนึง
อันนี้ตอบ
หรือเปล่าครับ
ตอบยากนิดนึงฮะ
ยากนิดนึง เอาเอาผมว่าเราเรามองที่ตัวรถก่อนนะครับมองที่ตัวรถก่อนเริ่มต้นตัวรถเนี่ยโดยราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ สามสี่หมื่น บาทนะครับถือว่าไม่แพงนะฮะราคาปกติทั่วไปแต่ถ้ามาพูดถึงการแต่งสวยงามเหมือนหลังๆที่เห็นหลายๆคันที่สีสวยๆเนี่ยก็ทุกคันทะลุหลักแสนหมด นะครับผมมั่นใจได้เลยนะฮะทั้งอะไหล่ทั้งเสียงเอ่อทั้งอะไหล่ทั้งสีแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยทะลุแสนทุกคันแน่นอนครับ
ได้
ทะลุหลักแสนเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าจะแต่งรถให้มีสไตล์สวยประมาณอย่างที่เห็นกันนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีรถสักหนึ่งคันผมอยากจะมาเข้าชมรมเนี้ยครับผมติดต่อได้ยังไงครับ
อืมช่องทางการติดต่อพี่ตะวันเชิญ
อ่า ก็มาเข้าที่เว็บเรานะฮะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
อ่าฮะ
ดับเบิลยู ดอท สัน ขีดกลาง ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ
ครับ
สามารถติดต่อได้แล้วเบอร์พี่ตะวันนะฮะ
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด ครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านครับ
อืม ที่จะเข้ามาใหม่
ครับเข้ามาใหม่
สมาชิกใหม่และเก่าด้วยนะครับที่อยากมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเชิญเข้าไปที่เว็บไซต์หรือโทรติดต่อเบอร์พี่ตะวันพวกเรายินดีต้อนรับทั้งเก๋งและกระบะนะครับไม่มีแบ่งแยกขอเป็นยี่ห้อดัตสันเรารับทุกท่านยินดีนะฮะขอให้ติดต่อเข้ามานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับชมรมดัตสันไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมรถดัตสันตัวเจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดของชมรมนี้เลยนะครับผมไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มดัตสันไทยแลนด์นะครับเราได้มาฟังประวัติความเป็นมา
ครับ
แล้วก็รู้จักของรุ่นรถแต่ละรุ่นนั่นก็คือรถกระบะของดัตสันนั่นเองนะครับที่มีความเก่าแล้วก็มีความคลาสสิกและความแรง
ใช่ อ่า
ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณต้อมเนี่ยพูดจริงๆเลยนะถ้าเกิดคุณต้อมเนี่ยเดินผ่านเนี่ยรถที่ไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่า
ครับ อืม
ปรับแต่งหรือว่าการมาทำสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเดินเฉียดไปคุณต้อมอาจจะกลับไปตายที่บ้านก็ได้นะครับ
ทำไมเหรอครับคุณหมอครับ
คุณต้อมอาจจะเป็นบัตรยักษ์
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันเก่ามากแล้วเนี่ยคนที่ครอบครองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยู่ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในโกศหรือไม่ก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วนะครับคุณต้อม
ใช่ <laughs> อย่างที่บอกไปเมื่อตอนเด็กๆก็ยังเคยเห็นพวกครูอาจารย์นะฮะก็ยังใช้อยู่ดัตสันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขานำมาอนุรักษ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นไหนๆนะครับถ้าเกิดเราได้รับการอนุรักษ์ก็จะเป็นที่เรียกว่านิยมนะฮะจับตามองด้วยเอาละฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นด้วยนะครับผมพาคุณผู้ชมไปเกาะติดอีกหนึ่งค่ายด้วยกันนะครับเรียกว่าสำคัญมากๆสำหรับคนที่ชอบนะฮะการแบบว่าเอ่อเดินทางดีกว่า
ใช่
แต่ว่าไม่ชอบที่จะไปเช่าห้องหรืออะไรอย่างนี้
อืม
มีอีกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมครับ นั่นคือ Ford Ranger ใหม่นะฮะเขาพร้อมแปลงโฉมเป็นบ้านเคลื่อนที่สำหรับคุณด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมภาพดีกว่านะครับผมในส่วนของ Ford Ranger ใหม่นั้นนะฮะเขาเรียกว่ามอบพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่ามากกว่า ยี่สิบ แห่งเลยทีเดียว
อืม
นับเป็นรถที่มีช่องเก็บของมากที่สุดเมื่อเทียบกับรถอื่นๆในระดับเดียวกันด้วยนะฮะกล่องเก็บของตรงกลางด้านข้างคนขับนะฮะออกแบบให้มีความลึกยิ่งขึ้นนะครับสามารถจุเครื่องดื่มได้ถึง หก กระป๋องด้วยกันนะฮะและมีการต่อท่อแอร์เข้าไปเพื่อรักษาความเย็นของเครื่องดื่มได้อีกด้วยนั่นเองนะฮะในส่วนของนี่เลยเขาบอกว่าอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการคิดอย่างสร้างสรรค์นะฮะช่วยให้วิศวกรสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองต่อการใช้งานมากขึ้น นั่นคือการเจาะช่องเล็กๆนะฮะด้านบนแผงอุปกรณ์ด้านหน้ารถนั่นเองเมื่อวางเมื่อวางโครงเล็กๆนะฮะสองชิ้นลงไปด้านบนนะครับช่องว่างดังกล่าวจะสามารถเป็นที่เก็บบัตรผ่านประตูหรือว่าช่องบุหรี่ได้ด้วยนะ
เอาไว้ทำอะไรครับคุณต้อม อืม อ๋อ ก็เป็นช่องเก็บแบบพวก อะไรเล็กๆน้อยๆใช่ไหมฮะกระเป๋าตังค์อย่างนี้ก็เก็บได้เหรียญ
ใช่ใช่ใช่ครับ เรื่องเหมาะมากๆกับคุณผู้ชาย
บุหรี่
ถูกต้องถูกต้องนะฮะและอีกหนึ่งความท้าทายสูงสุดในการออกแบบรถกระบะนะฮะที่เรียกว่าวางจำหน่ายในหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศในห้าภูมิภาคของโลกนะครับนั่นคือการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมายของแต่ละประเทศนะฮะตัวอย่างเช่นการหาพื้นที่เหมาะๆสำหรับอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับซึ่งหลายประเทศระบุว่าเป็นอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่จำเป็นนะครับและแต่ละประเทศยังมีข้อกำหนดที่เรื่องขนาดและพื้นที่ในการติดตั้งแตกต่างกันด้วยนะฮะทำให้มีข้อจำกัดมากมายนะครับในส่วนของนี้ยังเรียกได้ว่า
อืม
Ford Ranger ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
จริงๆเนี่ยครับการดีไซน์เนี่ยผมต้องบอกว่าของ
อือฮึ
Ford Ranger เนี่ยจริงๆผมชอบนะครับเขาแบบว่าไม่ไม่ไม่ฉูดฉาดหรือว่าไม่โฉบเฉี่ยว
ครับ อืม
แล้วก็อย่างเช่นไฟหน้าแล้วก็จังหน้าเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาที่ดูแบบ
ครับ
ดุดุนิดๆแล้วเหมาะกับการเดินทางที่ต้องลุยไปทุกพื้นที่ไม่ว่าถนนที่จะอุปสรรคขรุขระหรือว่าถนนรูปแบบไหนคือการเดินทางของ
อ่าฮะ ครับ ใช่ อืม
Ford นี่ก็ต้องบอกว่า
เหมาะมากๆครับผมใครที่สนใจนะก็สามารถไปติดตามได้แล้วกันนะว่าเป็นยังไงลักษณะตามที่พูดมานะเอาละครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมโอ้โหไปเกาะติดพาณิชย์น้อยวันนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจทั้งสองรุ่นเลยทั้งสองอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่านะฮะกลับมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการครับ
เหมาะมากๆเหมาะมากเลยนะครับคุณต้อม ใช่